สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวรพลผาใต้ ชื่อเล่นชื่อทิวครับ
หนูชื่อเด็กหญิงทันจิราพรหมหลวงศรีชื่อเล่นชื่อดิวค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนนาหนองทุ่มวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 วันนี้เราจะพามาชมห้องวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนนาหนองทุ่มค่ะ
ไปกันเลยครับ และนี่คือครูวิทยาศาสตร์ของพวกเราครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศิรินทร์ชยาสุรไพฑูรย์ ครูวิทยาศาสตร์ประจำโรงเรียนนาหนองทุ่มวิทยาคมค่ะ และเป็นครูที่ปรึกษาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนนาหนองทุ่มวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องวิทยาศาสตร์ค่ะ
และนี่คือบรรยากาศของห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนนาหนองทุ่มวิทยาคมค่ะ ประกอบไปด้วยนะคะธงความรู้ต่างๆ นาฬิกาบอกเวลา และตารางเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และมีป้ายข้อควรระวัง การประถมพยาบาลเบื้องต้น และเรายังมีถังทรายดับเพลิง
ด้วยนะคะ
และนี่คือสมาชิกของห้องเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ คุณครูสุทัศน์เพียเกษม และคุณครูศิรินชยาสุรไพฑูรย์เป็นครูที่ปรึกษาค่ะ นี่คือผลงานของคุณครูศิรินชยาสุรไพฑูรย์ค่ะ เรามาดูโฉมหน้าของเพื่อนๆ คนเก่งแห่งมัธยมศึกษาปีที่ 1กันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงโสรยาแสนขัน ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง ในการสอบวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติ ประจำปี 2565 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวณิพาชัยชนะ ได้รับเหรียญทองแดงในการแข่งวิทยาศาสตร์นานาชาติ พศ 2565 ค่ะ
สวัสดีครับ และผมเด็กชายวรพลผาใต้ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ในการสอบแข่งขันวิชาการวิทยาศาสตร์ ระดับนานาชาติ ประจำปี พ.ศ. 2566
ในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ในชั่วโมงแรกนะคะ คุณครูจะเปลี่ยนจากการเช็คชื่อ เป็นการเช็คอิน และทำข้อตกลงในห้องเรียนของเราค่ะ อย่างแรกนะคะ เช่น ห้ามกินขนมค่ะ แล้วก็ ห้ามเล่นโทรศัพท์ค่ะ
และนี่นะครับ คือผลงานนักเรียนของ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงชั้น
นี่คือบรรยากาศของห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของพวกเราค่ะ มีบอร์ดความรู้ที่คุณครูศิรินชยา จัดทำขึ้นค่ะ มีป้ายทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ 13 ทักษะ และมีตู้เก็บอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ มีตู้เก็บสารเคมี นอกจากจะมีป้ายความรู้นะคะ เรายังมีสื่อการจัดการเรียนรู้และเกมเสริมประสบการณ์ด้วยค่ะ อ้าว เพื่อนๆเล่นอะไรกันคะ น่าสนุกจังเลย
พวกเรากำลังเล่นเกมโดมิโน สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ
แล้วกลุ่มนี้ล่ะคะเล่นอะไรกัน
การจับคู่ภาพและสัญลักษณ์ทางไฟฟ้า
ค่ะ เรามาชมบรรยากาศการเรียนการสอนของห้องเรากันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนอ่ะชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องชั้นบรรยากาศของโลกไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนอีกเรื่องหนึ่งแต่เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูครูมีเพลงหนึ่งที่จะมาเปิดให้หนูฟังนะคะ หนูลองฟังดูแล้วเดาดูว่าครูจะสอนหนูเรื่องอะไร เริ่ม มีใครเคยฟังไหม มีใครเคยฟัง ร้องได้ไหมคะ ลองฟังดู ได้ยินไหมได้ยินไหม
ไม่
ครับได้ยินไหม
ไม่ค่ะ
ได้ยินอยู่เนาะ
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน จริง
อ่ะลองตั้งใจฟังนะคะ ไม่ได้ยินก็ตั้งใจฟัง ตอนอนุบาลเคยฟังไหม บางคนเคยฟังบางคนไม่เคยฟังอ่ะฉันคืออะไร ฉันคือเมฆ มันลอยไปลอยมา เอาลองฟังดูก่อน เผื่อบางคนยังไม่เคยได้ยินเผื่อบางคนเคยได้ยินครั้งนี้เป็นครั้งแรกจบหรือยัง จบแล้วเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคะ เพลงที่ครูมาเปิดให้คือเพลงอะไรคะ ฉันคืออะไรฉันคืออะไร ฉันคือเมฆเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันลูก เรียนเรื่อง เมฆนะคะเรียนเรื่องเมฆเด็กๆรู้ไหมคะ เด็กๆรู้ไหมว่าเมฆเกิดขึ้นได้ยังไงลูกเมฆเกิดขึ้นได้ยังไง ใครรู้เกิดจากอะไรคะ เกิดจากไอน้ำไอน้ำมันเป็นยังไงไอน้ำจากไหน ไอน้ำจากพื้นดินจากไหนอีก จากไหนอีก จากต้นไม้จากอะไรอีกที่มันเป็นน้ำเยอะๆแล้วบ่อน้ำโอ้จากแหล่งน้ำลำธารบ่อน้ำมีอะไรอีกคะ น้ำตกมันเกิดอะไรเกิดขึ้น เกิดการ กลายเป็นไอเกิดขึ้นเสร็จเรียบร้อยทำยังไง แล้วเป็นยังไงคะเกิดการควบแน่นของไอน้ำแล้ว ละอองน้ำก็ก่อตัวกลายเป็น เมฆวันนี้ครูก็มีการทดลองเกี่ยวกับการเกิดเมฆ ให้เด็กๆดูนะคะก่อนอื่น ขอ เบาพัดลมนิดนึงนะคะพัดลมมันแรงไปนิดนึงเดี๋ยวการทดลองมันจะเห็นช้า เบาการทดลองนิดนึงนะคะ เด็กๆเห็นอะไรอยู่บนโต๊ะครูไหมคะ มีอะไรบ้างเอาน้ำแข็ง น้ำแข็งอะไรอีก
น้ำร้อน
อะไรคะ ตู้กระจกมีอะไรอีกคะ
แก้วพลาสติก
เหยือกแล้วก็
น้ำร้อน
กระติกน้ำร้อน ครูจะเอามาทำอะไร
แล้วในนั้นร้อนไหมคะ
เอามาทำไอ้น้ำ
ครูจะเอามาทำอะไรคะ
ไอ้น้ำ
การทดลองของเรามีชื่อว่าการทดลองเรื่องการเกิดเมฆนะคะซึ่งสิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมก็คือมีน้ำแข็งมี กระจกตู้กระจกนะคะมี เหยือกที่สำหรับไว้ใส่น้ำร้อนอันลำดับแรกเราต้องทำยังไงก่อนเปิดฝาก่อนเลยเปิดฝาตู้กระจกออกนะคะอ้าวครูขอ อาสาสมัครหน่อยมาช่วยครู มาใครจะมาเชิญเอาตัวสูงๆหน่อย
สูงค่ะ
เอาตัวสูงหน่อยเอาครูมาเชิญ
อยากไปด้วยอ่ะ
ก็ไม่ได้ไป
โอเค อ้าว
หนูอยากไปด้วยอ่ะ
ครูจะให้ปูกดน้ำร้อนจากกระติกอ่ะ
ว่าแล้ว
น้ำร้อนเลยนะ จับด้วยจับด้วย จับด้วยอย่าให้มันกระเด็นใส่พี่ เยอะๆเยอะๆเยอะๆเลย ทีนี้โอโซน ให้โอโซนเทน้ำแข็งใส่ลงไปใน แล้วก็
น้ำร้อน
กระติกน้ำร้อนครูจะเอามาทำอะไร
แล้วในนั้นร้อนไหมคะ
เอามาทำไอ้น้ำ
ครูจะเอามาทำอะไรคะ
ไอ้น้ำ
การทดลองของเรามีชื่อว่าการทดลองเรื่องการเกิดเมฆนะคะซึ่งสิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมก็คือมีน้ำแข็งมี กระจกตู้กระจกนะคะมี เหยือกที่สำหรับไว้ใส่น้ำร้อนอันลำดับแรกเราต้องทำยังไงก่อนเปิดฝาก่อนเลยเปิดฝาตู้กระจกออกนะคะอ้าวครูขอ อาสาสมัครหน่อยมาช่วยครู มาใครจะมาเอาเชิญเอาตัวสูงๆหน่อย
ขา
เอาสูงๆหน่อยเอาครูมาเชิญ
อยากไปด้วยอ่ะ
โอเค
หนูอยากไปด้วยอ่ะ
จะให้ปูกดน้ำร้อนจากกระติกอ่ะ
ว่าแล้ว
น้ำร้อนเลยนะ จับด้วยจับด้วยว่านิวมูลัสจับด้วยสตาร์ตัสสตาโตนิวมูลัส นิวโอสตาร์ตัสเยอะๆเยอะๆเยอะๆเลยมาส่งครูแล้วโอโซนการทดลองโอโซนเทน้ำแข็งใส่ลงไปใน ฝาการวัดระดับน้ำฝน เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะมาทำการ
เดียว
กับการวัดระดับน้ำฝนนะคะเพราะเรามีเครื่องมือที่ใช้วัดปริมาณน้ำฝนด้วยอย่าลืมว่ามีเครื่องมือที่ใช้วัดปริมาณน้ำฝนด้วยเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราค่อยจะมาเรียนรู้กันนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้เอามาหน้าเชิญค่ะ เอาใหม่ กระจกตู้กระจกจะแตกอ้าวใส่เลยค่ะ น้ำแข็งเท่านี้พอไหม พอไหมโอโซนน้ำแข็งเท่านี้พอไหม
ไม่พอค่ะ
ไม่พอเราก็ใส่ลงไปอีก อ้าวเกิดอะไรเกิดขึ้น ทีนี้ทำยังไงคะอ้าวปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ สังเกตว่าเกิดอะไรขึ้น พอไหม พอใส่ให้หมดเลย เกิดอะไรเกิดขึ้นคะ
ไอ้น้ำ
ค่ะ ขึ้นไอน้ำเกิดไอน้ำใช่ไหมเมื่อกี้น้ำที่เพื่อนเทลงไปเป็นยังไงคะเป็นน้ำร้อนหรือน้ำเย็น
น้ำร้อน
มาเจออะไรน้ำร้อนเกิดการ ระเหยขึ้นไปแล้วเกิดเป็นอะไรคะ
ไอน้ำ
ไปเจออะไรคะ ไปเจอน้ำแข็งที่มีเป็นความเย็นอยู่ด้านบนก็จะเกิดการเกาะกลุ่มกันของไอน้ำกลายเป็นก้อนเมฆที่เกิดในธรรมชาติหลังจากนั้นเกิดอะไรเกิดขึ้นโอโซ นกับดิวเกิดอะไรเกิดขึ้นคะ เกิดเป็นไอเกิดขึ้นแล้วขอบด้านข้างตรงนี้เกิดอะไรเกิดขึ้นลูก
ไอ้น้ำครับ
เกิดอะไรเกิดขึ้นหนูมองเห็นไหม
น้ำ
อาจจะมองไม่ชัดนะคะ เกิดอะไรเกิดขึ้นเห็นไหม เกิดเป็นหยดน้ำเกาะอยู่ตรงตู้ กระจกนะคะ น้ำก็จะตกลงมาเป็น ฝนนั่นเอง ทีนี้ เด็กๆรู้ไหม เมฆอะไรที่ทำให้เกิดฝนตก เด็กๆรู้ไหมคะ
เมฆคือ
เมฆมีลักษณะเป็นยังไงเมฆที่ทำให้เกิดฝน
สีดำ
เมฆสีดำเป็นยังไงอีก
สีดำแล้วเป็นฟ้าร้อง
มีฟ้าร้อง มีสีเทาด้วย
แม่ครับ
แล้วก็มีฟ้าแลบด้วยก่อนที่จะเกิดฝนใช่ไหมคะ
ฟ้า
อ่ะเด็กๆรู้ไหมว่าเมฆนั้นน่ะ มีชื่อเรียกว่าอะไร เมฆชนิดนั้นที่มีสีดำฟ้าผ่าฟ้าร้องที่เกิดให้เกิดฝนตกมีชื่อเรียกว่าอะไรคะ มีชื่อเรียกว่าอะไร
ครับ
เมฆฟ้าคะนองถูกไหม ยังไม่ถูก มีเมฆอะไรอีก เด็กๆรู้จักชื่อไหมคะ
เมฆฟ้าครับ
รู้จักไหม
ว่า
อ่ะ เมฆขลาเมฆขลาล่อแก้วอันนี้เป็นภาษาไทยอันนั้นเป็นนิทานนะคะ ไม่ใช่อ่ะถ้าเด็กๆยังไม่รู้เดี๋ยวเด็กๆมาดูกันวันนี้นะคะครูก็จะสอนเรื่องเมฆนะคะ ว่าเมฆมีกี่ชนิดมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นครูจะแจก ใบความรู้ให้ และก็ใบงานให้ทำนะคะ ให้ตัวแทนกลุ่มนะคะมาเอาใบความรู้แล้วก็ใบงานไปทำนะคะตัวแทนกลุ่มมาเลย ยืนเป็นแถว มีสองใบ เอาไป ถือไว้ก่อน
โอกาสหน้าเชิญนะครับ
เด็กๆได้ใบงานไปแล้วใช่ไหมลูกเด็กๆดูใบงานนะคะ ใบงานจะประกอบไปด้วยใบความรู้นะคะ เรื่องชนิดของเมฆนะคะ เรื่องชนิดของเมฆ และอีกอันนึงก็จะเป็นใบกิจกรรมเป็น flowchart นะคะ นี่คือชนิดของเมฆ เด็กๆจะได้ใบงาน
ค่ะ
และนี่คือบรรยากาศการเรียนและบรรยากาศห้องเรียนของพวกเราค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอห้องเรียนวิทยาศาสตร์โรงเรียนนาหนองทุ่มวิทยาคมไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ